สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ เราพาเพื่อนเพื่อน FC มาอยู่ที่ ร้านแว่นท็อปเจริญนะคะ อยู่ตรง ใกล้ ห้างสุรินทร์พลาซ่าทางเข้าไปตลาดสด เทศบาลสุรินทร์นะคะ วันนี้แอดมินจะมาหาแว่นสายตานะคะ เพื่อประกอบในการ ไปตัดแต่งรูปภาพนะคะเพื่อนๆ FC เพราะว่าสายตาก็เริ่มที่จะพร่ามัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกันว่า ชื่อร้าน แว่นท็อปเจริญจะมีราคาขั้นต่ำอยู่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ FC เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ไปเลยค่ะ อ๋อเรามาหน้าร้านเราก็จะเห็นคนสวยเลยนะคะ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 70 ปีนะคะ ของห้างแว่นท็อปเจริญนะคะ
สวัสดีค่ะเป็นท็อปเจริญยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตะวันรัศมีมาสอบถามราคาแว่นตานะคะ ร้านใหญ่ ๆ นี่มีราคาขั้นต่ำอยู่เท่าไหร่คะลูก
อ๋อ มีหลากหลายราคาค่ะคุณป้า ถ้าแว่นอ่านหนังสือก็มีตั้งแต่ราคา 290 บาทขึ้นไปค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเชิญด้านในนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ป้าอยากได้แว่นตาที่ระบบสายตา เพราะว่าป้าตัดต่อคลิปนะคะ ก็เลยอยากได้แว่นสายตา
อ๋อค่ะ
มีราคาเท่าไหร่คะ
290 บาทค่ะแต่อยากให้คุณป้า
290 บาท
เชิญวัดสายตาดูก่อนนะคะ ว่าสายตาตอนนี้ค่าสายตาคุณป้าเท่าไหร่แล้วเนาะจ้ะ
ค่ะโอเคค่ะ
จะได้เช็คให้อย่างละเอียดนะคะคุณป้า
ค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะวัดสายตานะคะ
ยังใช้ได้ดีอยู่ไหมเนาะ รบกวนคุณป้ามองที่ปลายปากกานะคะ ไม่ต้องหันหน้าตามนะคะจะแค่กลบตาตามปากกาก็พอนะคะจะ เริ่มนะคะ หนึ่ง ต้องหันนะคะ สี่ การกลบตาของคุณลูกค้ายังกลบตาได้ดีนะคะ ได้ตั้ง8มัดนะคะจะได้กลบตาได้ถูกต้องการเช็คขาตาข้างถนัดนะคะเผื่อว่า วัดสายตาไปแล้วสายตาสองข้างของคุณลูกค้าอาจจะไม่เท่ากันจะได้ ลดค่าสายตาเราได้ถูกต้อง แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ได้ถูกต้องด้วยนะคะรบกวนคุณลูกค้ามอง ถือที่ สุดแขนเลยนะคะ สุดแขนค่ะ แล้วก็มองผ่านช่องนะคะคุณลูกค้ามองผ่านช่องเพื่อให้เห็นเลข8นะคะ จะเห็นเลข8ไหมคะคุณลูกค้าแล้วก็ให้คุณลูกค้าเคลื่อนเข้าหา
เห็นค่ะ
ใบหน้าค่ะค่ะโดยมีเลข8อยู่ในช่องตลอดนะคะ เลื่อนไปเลยค่ะให้ชิดหน้าเลยนะคะอ๋อค่ะตาข้างตาเคลื่อนให้พอดีค่ะจะได้สวยงามนะคะ เลย รบกวนคุณลูกค้ามองมาที่รูปภาพนะคะชัดบ้างไม่ชัดบ้างไม่เป็นไรนะคะจะเช็คจากข้างขวาก่อนนะคะ รบกวนคุณป้าเปิดตากว้างๆนิดหนึ่งค่ะ ไม่ต้องพิงก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นการวัดสายตาด้วย ระบบใช้เครื่องมือ Phoropter นะคะเพื่อให้ ค่ะเดี๋ยวให้หนูจับภาพนิดนึงจ้ะ
ชัดดีค่ะ
ชัด เป็นแว่นที่คุณป้าเลือกนะคะ ทรงพอดีนะคะคุณป้าเดี๋ยวรบกวนคุณป้าสวมแว่นนิดนึง วัดความกว้างนะคะของขมับของคุณป้านะคะจะได้ปรับเปลี่ยนทรงแว่นให้พอดี เช็คความเคของหน้าแว่นนะคะ จะได้ใส่พอดีนะคะ ป้าเดี๋ยวมองไปไกลๆค่ะมองไกลๆ อันนี้หนูจะทำการนะคะเช็คระยะห่างนะคะ จากขอบแว่นด้านในถึงความโค้งของกระจกตานะคะ ตรงสองข้างนะคะเพื่อจะให้จับ มองตรงมาที่จุดไฟเขียวเลยนะคะ อันนี้จะทำการเช็คจุดตานะคะคุณป้ารบกวนคุณป้ามองมาที่ตาข้างของหนูนะคะ มันไม่ตรง
ค่ะเพื่อนๆ FC แอดมินก็ เข้ามาในร้านก็ สั่งตัดแว่นเรียบร้อยนะคะแต่ต้องรอประกอบแว่นอีก1วันนะคะแล้วเราก็จะไปดูแว่นกันแดดต่อนะคะเพื่อน FC เพราะว่าใช้ในการขับขี่ รถทุกวันนะคะก็ต้องมีแว่นกันแดดนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าแว่นกันแดด เก๋ไก๋ขนาดไหนนะคะเพื่อน FC นี่นะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ อันนี้แว่นกันแดดนะคะ นี่ สวยๆนะคะ
คุณป้าด้านนี้จะเยอะ
อันนี้แว่นกันแดดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ด้านนี้จะเยอะค่ะ
อ๋อแว่นกันแดดนะคะ
ลองดูหลายๆแบบก็ได้จ้ะอันนี้ของเรเบนค่ะ
ของเรแบนนะคะ
ก็จะมีทรงออกสไตล์แฟชั่นก็มี
เดี๋ยวดูแว่นกันแดดนะคะพี่
ตรงนี้ก็มี
ค่ะ เยอะแยะเลยนะคะก็มีให้บริการ เนี่ย
ลองดูได้ค่ะชอบแบบไหนนะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าเราชอบแบบไหน
นี่นะคะทรงเล็กทรงใหญ่ทรงเหลี่ยมค่ะมีหมดเลยนะคะแบบทรงฉาบปลอดนะคะไล่สีมีทุกสไตล์นะคะ
แว่นกันแดด เดี๋ยวดูนะคะว่าจะเลือก แบบไหนดี นะคะ
กรองแสง UV ได้ 400 นาโนเมตรค่ะ
อันนั้นแว่นอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นแว่นสายตาค่ะด้านบนนี้ก็จะเป็นแว่นกันแดดนะคะ
อ๋ออันนี้แว่นสายตาแล้วก็ด้านบนจะเป็นแว่นกันแดดนะคะ
ค่ะก็จะมีแว่นหลากหลายให้กับคุณลูกค้าเลือกนะคะมากกว่า 2,000 ตัวนะคะ
เดี๋ยวดูนะคะจี อันนี้คงเป็นเนี่ยชอบแบบนี้
แว่นกันแดดค่ะใช่ค่ะ
ชอบแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น
ก็จะเป็นโลหะนะคะ
โลหะใช่ไหมเป็น
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้เป็นโลหะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแบบสไตล์ไล่สีค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ชอบแบบ
สไตล์ไรสี
สีหน้าแว่นที่มืดมากนะคะก็จะใช้ตัวนี้ใช้ช่วงเย็นได้ด้วยนะคะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบรนด์นะคะของ Reebok นะคะ 6,800 บาทนะคะโปรโมชั่นตอนนี้คือ
6,800 บาท
50% นะคะ
ลด 50%
ค่ะก็เหลืออยู่
ค่ะ
3,400 บาทนะคะคุณลูกค้า
เหลือ 3,400 บาทนะคะเพื่อน
ค่ะ ถึง FC ค่ะ FC ค่ะมาใช้บริการ
FC ก็มาใช้บริการได้มีคูปองลดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลด 70% ให้เลย
เนี่ย ลด 70% ให้เลยนะคะสำหรับ FC ช่องของเรานะคะเพื่อนก็มา
ติดต่อผ่าน FC ได้เลยนะคะ
ติดต่อทางช่องของกับแอดมินได้เลยนะคะ
ค่ะจะได้ราคาที่ถูกใจแน่นอนนะคะ
ค่ะ วันนี้เราก็พามา ชมแว่นแล้วก็มาตัดแว่นนะคะพี่ FC พรุ่งนี้ก็คงจะได้แว่นนะคะ
ฝากสาขาด้วยสาขาสุรินทร์พลาซ่า
ฝาก สาขาแว่นท็อปเจริญนะคะสาขาสุรินทร์พลาซ่า
สาขาสุรินทร์พลาซ่านะคะก็ตั้งอยู่ณห้างสุรินทร์พลาซ่านะคะแต่ออกมาด้านนอกนะคะตรงถนนติดกับร้านบาจากับร้านเมนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะ
นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะเปิดกี่โมงคะ
ร้านใหม่ เปิด 8 โมงถึง 2 ทุ่มทุกวันนะคะนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์ไม่หยุดนะคะสามารถเข้ามาปรึกษาปัญหาสายตาได้เลยนะคะ
โอเค นะคะ ทุกวันนะคะ
ทุกวันค่ะเปิดทุกวันค่ะ
ค่ะ น้องๆเป็นกันเองมากเลยนะคะแล้วก็บริการได้น่ารักประทับใจเลยนะคะเพื่อนฟรีนะคะต้องยกคิ้วให้เลยวันนี้แอดมินให้10
ค่ะ
คะแนนในด้านบริการเลยนะคะก็มาได้เลย
ค่ะ ทิ้งเบอร์ไว้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เบอร์ที่ร้าน 13125 นะคะ ถ้าว่าลูกค้าไม่ค่อยได้เข้ามาสามารถโทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ได้สอบถามได้เลยว่าอยู่ตรงไหนนะคะ
เอาทวนอีก 044 513 125
044513125 นะคะ มีพนักงานรอให้บริการนะคะ
ค่ะก็มีช่วงนี้ก็ลด 50% เลยนะคะเพื่อนๆสำหรับ
ค่ะ
คูปองพิเศษด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็น
คูปอง
FC ของพี่แอดมินนะคะ
ค่ะ
ครับก็
ลดให้ 70% ทุกท่าน
70% เลยนะคะติดต่อมาได้เลยค่ะ
70% เลยนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะเพื่อนโอเคนะคะก็ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะร้านแว่นท็อปเจริญสาขาสุรินทร์พลาซ่าของเรานะคะที่อนุญาตให้เรานะคะได้รีวิวด้วยแล้วก็ตรวจวัดสายตาให้เราด้วยก็
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้เราก็มาวัดสายตาแล้วก็ดูแว่นก็ถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อนๆ FC ฝากเพื่อนๆ FC นะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราและแวะร้านแว่นท็อปเจริญสาขาสุรินทร์พลาซ่านะคะ มีบริการตั้งแต่ กี่โมงนะคะ
8 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะทุกวันเลยค่ะย้ำว่าทุกวันนะคะ
8 โมงถึง2 ทุ่มนะคะก็ทุกวันนะคะ
เปิดทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลยนะคะ ก็เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะฟรีกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณแว่นท็อปเจริญ ในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามแอดมินด้วยนะคะ
ค่ะ